อนุโมทนาสาธุนะคะกับเรานางฟ้าทุกพระองค์ทุกผู้ทุกนามทุกดวงจิตที่เข้ามาทำนะคะสมาธิสวดมนต์ภาวนาสร้างบันไดสามขั้นตามพระพุทธศาสนา นะทุกท่านนะคะวันนี้เราได้รับพระคลังสวรรค์แล้วเราได้รับความสุขเรียบร้อยแล้วนะลูกนะ สายตาคุณนะลูกนะจะสว่าง ดวงตาภาพมองภาพชัดเจนมากขึ้นใครที่ทำกับอาจารย์บัวมานะคะแววตาคุณเปลี่ยน สดใสมากขึ้นผิวพรรณมีออร่าทิพย์ มีแสงทิพย์ มีแสงพลังงานครอบแก้วคุ้มครองตัวคุณคุณจะขาวใสสว่างและสวยหน้าเด็กลงเด็กลง เพราะเราเติมวัคซีนทางจิตทุกเซลล์ทุกอนูเซลล์ของคุณ นะคะเขาเรียกว่าได้รับเซลล์ซ่อมแซมเซลล์มีแต่พลังงานดีๆเข้าสู่ร่างกาย นะคะทุกวันเราทำเป็นวินัยเราจัดสรรเวลา เพื่อเรามาสร้างกุศลมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ นี่คือหนึ่งในวินัยของเศรษฐี นะคะที่ ลำดับความสำคัญเป็น เติมพลังชีวิตให้กับตัวเอง เติมวิตามิน ให้กับจิตวิญญาณของท่าน เติมความสุขให้กับ จิตวิญญาณของท่าน ท่านจะได้สมบัติ นะ ทางวัตถุ นะ ได้ใช้บนโลกมนุษย์ ตามบุญที่ท่านได้สร้าง ตามกระแสบุญกระแสจิต ที่ท่านได้ภาวนา แล้วท่านจะได้สะสมเสบียงบุญ ไปพบหน้าดวงจิตวิญญาณของท่านดวงนี้ เมื่อกายสังขารนี้ดับไปความดีที่ท่านทำไว้ จักรวาลพระมารดาแห่งจักรวาลพระบิดาของจักรวาลเก็บไว้ให้คุณ ความสว่างของคุณในดวงจิตพอคุณออกจากสมาธิเนี่ย คำว่าเปิดพระคลังสวรรค์เนี่ย ให้คุณมั่งคั่งจากภายในดวงจิตข้างในก่อนโลกภายในของคุณ มีความเหลือเฟือ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อยากให้อยากแบ่งปัน อยากช่วยเหลือกัน อยากส่งข้อมูลดีๆให้ วันนี้นะเราเรียนกับอาจารย์บัว ข้อมูลดีมากเลยเธอ ฉันอยากแบ่งปันให้เธอนะ เธอจำคีย์นี้ได้ไหมที่เราเรียนกัน ฉันมีความสุขมากฉันตื่นรู้ฉันเก็ตฉันกระจ่างฉันเข้าใจมาคุยกันบ้างไหมลูก มาต่อยอดปัญญากันไหม ต่อยอดความดีกันหรือเปล่า แอดเป็นเพื่อนกันหรือไม่ในห้องนี้ ในกลุ่มนี้ นั่นแหละเขาเรียกว่า จิตคุณสะอาดใสบริสุทธิ์คุณจะได้รับกระแสบุญนี้ 100% คุณจะสะสมไปพบ เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องนี้ เรื่องการทำบุญ ทำบุญอย่างไร ได้ใช้สมบัติของโลกมนุษย์และ ได้ใช้ไปถึง ภพหน้าในจิตวิญญาณของคุณอาจารย์จะสอนที่ห้องจิตเศรษฐี รายละเอียดที่ลงลึก